ตีสี่สี่สิบห้าครับ
ตีสี่สี่สิบห้าเนาะ
ครับ
อ๋อนอนยังไงก็นอน
แกนอนครับ
นอน นอนหงายเลยเนี่ย
ครับนอนหงายครับ
อ๋อนอนหงาย ไม่มีไม่มีบาดแผลอะไรเนาะ
ไม่มีครับ
อ๋อ ปกติแกมีโรคประจำตัวอะไรไหม
ส่วนมากก็จะสูบบุหรี่ชักก็เป็นโรค
เบาหวานไหม
ไม่รู้ครับ
เป็นหอบไหมแกเป็นหอบไหม หอบด้วยเนาะอ๋อ มีอาการหอบด้วย สูบบุหรี่ด้วยหอบด้วย
สูบบุหรี่ชักครับ
อ๋อสูบบุหรี่จัด
ถ้าฉันตายนะต้องยากหรอกฉันบริจาคร่างไปขอนแก่นแล้วจะบอกนี่โรงพยาบาลขอนแก่นแล้ว เดี๋ยวไปหลวงพ่อฉายก็ไปด้วย ไปไปก่อนแต่หลวงพ่อฉายไปที่หลังไปพาหลวงพ่อฉายไป ถึงว่า ฉันตายไม่ต้องยากดอก โรงพยาบาลฉันบริจาคร่างแล้วเวลานี้ฉีดวัคซีนมาหลวงพ่อเหนื่อยเลย แต่ก่อนเป็นคนที่แบบ ผู้ยิ้มแย้มแจ่มใสพอไปฉีดวัคซีนมาเป็นเหงาเหงา ก็ถามว่าหลวงพ่ออาการดีไหมฉีดวัคซีนมาก็ ก็เป็นเฉยๆแกบ้างเนี่ย หลังมาหมดแรงเลย พออีกสองสามวันหมดแรง
ตีสี่สี่สิบห้าครับ
ตีสี่สี่สิบห้าเนาะ
ครับ
อ๋อนอนยังไงก็นอน
แกนอนครับ
นอน นอนหงายเลยเนี่ย
ครับนอนหงายครับ
อ๋อนอนหงาย ไม่มีไม่มีบาดแผลอะไรเนาะ
ไม่มีครับ
อ๋อ ปกติแกมีโรคประจำตัวอะไรไหม
ส่วนมากก็จะสูบบุหรี่ชักก็เป็นโรค
เบาหวานไหม
ไม่รู้ครับ
เป็นหอบไหมแกเป็นหอบไหม หอบด้วยเนาะอ๋อ มีอาการหอบด้วย สูบบุหรี่ด้วยหอบด้วย
สูบบุหรี่ชักครับ
อ๋อสูบบุหรี่จัด
ถ้าฉันตายนะต้องยากหรอกฉันบริจาคร่างไปขอนแก่นแล้วจะบอกนี่โรงพยาบาลขอนแก่นแล้ว เดี๋ยวไปหลวงพ่อฉายก็ไปด้วย ไปไปก่อนแต่หลวงพ่อฉายไปที่หลังไปพาหลวงพ่อฉายไป ถึงว่า ฉันตายไม่ต้องยากดอก โรงพยาบาลฉันบริจาคร่างแล้วเวลานี้
อืม
ฉีดวัคซีนมาหลวงพ่อเหนื่อยเลย แต่ก่อนเป็นคนที่แบบ โอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสพอไปฉีดวัคซีนมาเป็นเหงาเหงา
อืม
ก็ถามว่าหลวงพ่ออาการดีไหมฉีดวัคซีนมาก็ ก็เป็นเฉยๆแกบ้างเนี่ย
อืม
หลังมาหมดแรงเลย
อืม
พออีกสองสามวันหมดแรง